รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โล หนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ ช่วงนี้เราจะทดสอบประมาณสามวันครับ ใช้งานประมาณครึ่งชั่วโมง ขอบคุณสำหรับ NS Music ครับจากนนทบุรี ชุดนี้ก็สองแสนบาท มีเงินทอนไหม
สี่ตัวนี้รับประกันตลอดชีพนะพี่
ซ่อมฟรีใช่ไหม
ซ่อมฟรีพี่ คิดเฉพาะค่าส่งกลับครับ ค่าอะไรฟรีถ้าไม่เกินถ้ามันไม่แพงเกินไป
เสียบ เสียบเปิดตาม limit มันไม่พังง่ายหรอก
ไม่พังพี่เล่นไม่ต้องถึงแดงเลย
พัง จะพังไงพวกขี้เมาเนี่ย
จะมีแดงอยู่สองเม็ดครับแดงเม็ดแรกไม่เป็นไรครับแดงเม็ดที่สองนี่เสียงมันจะบี้แล้วครับเสียงบี้
อ๋อ
แอมตัวบนเป็นแอมเสียงกลาง <coughs> เราจะแยกแยก rack เลย rack นี้ก็คือสี่เซต rack นี้สี่เซตเผื่อพี่แยกซ้ายขวาเซตละสี่
อืม
แอมปรับกลางเรามาต่อปลั๊กตรงนี้ได้ครับ เพราะแท่นเสียงกลางมันไม่กินไฟเยอะ อะไรเอ นี่ พี่ก็อันนี้เข้าเข้า L ครับ A มาเข้า L
เอจะเป็นซ้ายนะ
ได้ครับ เส้นก็
เอาเลยเด้อบัดนี้มันไม่เหมือนอันเก่าเลยเด้อ
ครบพอดี นี่ครับ ก็คือตัวยาวนะแอมตัวยาว
อืม
แล้วก็จัดระเบียบถ้าไม่จัดระเบียบจะเสียงทำมัน เข้าแค่รูเดียวแล้วพี่กดปุ่มนี้ เสียงจะมาสองข้าง
โอ
อ๋อ้
แต่ถ้าวันไหนที่พี่เอาไปแค่สี่เซตลูกค้าจ้างแค่ สามพันเงี้ยเอาไปแค่สี่คูณสี่พี่ก็เอาไป rack เดียว แล้วพี่ก็เอาตัวเนี้ย มาใส่รูนี้ แล้วกดนี้ออก
อืม อ๋อ
แต่ถ้าพี่จะ เอาไปหมดเลยแปดตู้ต้องใช้สอง rack ก็ต้องกระจายสัญญาณกันแล้วกดปุ่มออกนี่ก็กดเหมือนกัน กลางก็เหมือนกัน กลางก็ พี่ก็ปรับเอาเบอร์หนึ่ง
อืมดึงมา
เบอร์หนึ่งสองร้อยสิบเอ็ดเอาเป็นเบอร์สอง สองร้อยยี่สิบเจ็ดเอาเบอร์สาม สองร้อยสี่สิบเลยครับแรงดีครับ
อ่า
ถ้าพี่ไปอีกเบอร์นึงเครื่องจะมีเสียงร้องละถ้าเกินสองร้อยสี่สิบเครื่องจะร้อง
ไม่ได้เปิดเสียงนะ ไม่ได้เปิดเสียงไว้
ยังไม่ได้เปิดหรอก จะร้องแล้วครับ
อ๋อ แล้วมีมีผลไหมน้อง
ไฟเกินพี่เราก็เบาลงมาอีกเบอร์นึงแต่เวลาเบาพี่ต้องปิดแอมป์ก่อนนะครับเวลาเบาอย่างเงี้ยพี่แอมป์ไฟจะดับเนี่ยดับ มันก็ติด มันก็ไม่ร้องละเบาลงมาเบอร์นึง
ถ้าเปิดรวมหมดก็ให้มันอยู่ประมาณสองสี่
ครับสองสามสองสี่ได้
ไม่ควรเกินเท่าไหร่เฮีย
แล้วก็เอาไอ้เครื่องเล็กปั่น
ไม่ควรเกินสองร้อยสี่
สองร้อยสี่นะครับ
ไฟไฟไม่เกี่ยวสวิตช์
เอาลงล่างหน่อยจะจิ้มตา กดปั๊บ เปิดตัวนี้ปุ๊บไฟคือจะมานี่ที่นี่แล้วพี่แต่เรายังไม่ได้เปิด ลองสังเกตเดี๋ยวเปิดพวกไฟตกเลยครับ ไม่ตกเท่าไหร่ ไม่ตกเท่าไหร่เลย
ไหน
นี่ครับ
เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบเช็ค
ไม่ไม่กล้องเลยครับ
เช็คโล โล ประมาณนี้
ไอ้กบไง
กบไหน
กบนั้นมาเพื่อนมา
เช็คเช็คเช็คลหนึ่งสองสามสี่ห้า โล เช็คเช็คโลหนึ่งสองสามสี่ห้า พอใจยังสองแสนเนี่ยตัวเบาขึ้นนะ
จะปิดไปที่ศูนย์พี่ ไม่พอค่อยเติมตรงนี้ครับ แต่เติมหูต้องฟังใช่ไหมพี่ ห้ามเมาพี่
ห้าม
ไม่ต้องห้ามไม่ต้องห้ามตั้งเครื่องเมาแล้ว
ถ้าเมา ถ้าเมา ถ้าเมาอันนี้จะสุดอันนี้จะสุดพี่สุดหมดทุกอย่างนี่ไม่รอดเดี๋ยวพี่ไม้ก็เหมือนกันไม้ก็เหมือนกันอันนี้ยังไม่ได้เปิดที่ลองพูดเลยครับ
เออ
โล
อ้าว
หนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ ช่วงนี้เราจะทดสอบประมาณสามวันครับ
กดปุ๊บจะขึ้นมาอีกอัน
ใช้งานประมาณครึ่งชั่วโมง
ไม่ขึ้น
ขอบคุณสำหรับ NS Music ครับจากนนทบุรี ชุดนี้ก็สองแสนบาท มีเงินทอนไหม ช่างเลื่อนได้ยินเสียงนี้แล้วหิ้วเบียร์มาด้วยครับหนึ่งลัง
เดี๋ยวพี่ปรับไมค์ไมค์ก็ตีศูนย์นี้ เบสเบสส่วนใหญ่ไม่ต้องเปิด
เหรอทส
ชอบก็เปิด
เหลือสองสามสี่ห้า อันนี้อะไรนี่
อันนั้นกลางเบสครับเบสกลาง
อ๋อ เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
เหรอ เหลือสองสามสี่ เหลือเทส จะว่าวัดโพจะชอบนุ่มๆเข้าขากับผมอะถ้าเสียงเสียงกลางแง่งแง่งแง่งไม่เอา
ครับ ครับ
พวกลิเกเขาเล่นกัน รู้สึกจะของคนซื้อนี่จะงงๆอยู่ใน <laughs> กลับบ้านเสร็จคุณต่อไงเนาะเนี่ย
ผัวมา ขอบคุณครับขอบคุณผลงานเพลงแนะนำขึ้นมาเด้อ โดนละนอที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อายนั้นก็ท่านได้มีหยังเลย ผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุณเคยจนมาฮอดเมื่อลงเอ่ยได้แต่งงานกัน ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกหรูหราก็บ่สำคัญเท่าเฮากันดอกหัวใจ ขอฟ้าดินเป็นพยานผู้ครองสองเฮาขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผูกแขนป้อนไข่สู่ฝันรับเจ้ากับอายสองคน งานแต่งคนจนก็มีแต่หอยยิ้มบนน้ำตา งานแต่งคนจนก็มีแต่หอยยิ้มบนน้ำตา งานแต่งคนจนครับหนึ่งผลงานเพลง นะครับช้าๆซึ้งๆนะครับเป็นกำลังใจให้ นะครับสำหรับหลายคู่นะครับ นะครับผลงานเพลงสาบผลงานเพลงเร็วไปนำนะครับ ขอบคุณจานแบรี่นะครับ ผัวมาวันนี้ เป็นขอถือเพลงเนาะ คือจึงบาปที่สร้างสูบยา เข้ามา ยามใจ ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล ย้อนลูกชายค นี้ ให้ยากน้ำอยู่บ่เว้น ใหญ่บ่เป็นจักที เห็นลูกที่บ้านเพิ่นดีแต่ลูกแม่ตี
เรามาฟังเพลงกันครับ
บ่เข้าทาง เป็นลูกผู้ชายแท้ๆเหตุให้แม่ต้องเสียน้ำตา เมื่อสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่ บาปคำหาที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล บักโตปัญหา คนเดิมสิเป็นคนดีแล้วได้แม่สิตั้งใจลบเหตุที่กลบบาดแผลสิบ่ให้แม่ เสียใจ
ใช่ยัง ถ่ายแล้วใช่ปะอะไรติดเลนไม่รู้นะ
แมง
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ที่ไหนน้อง
อันนี้ไปทำอะไร
อยู่ที่
ละหานทราย
ละหานทรายบุรีรัมย์ เอาไว้ยึดตัวนี้พี่ ตรงนี้จะมีรูเนี่ยพี่ลองมือกดกดดู อันนี้ยังไม่ได้เจาะ
ไม่ยึดไม่ใช้ทิ้ง
ถ้าเคลื่อนย้ายบ่อยก็ไม่ต้องเจาะครับ ในชุดนี้สองแสนเท่าไหร่น้อง สองแสนสามแล้วกัน ไม่รู้เท่าไหร่สองแสนก็ประมาณสองแสนสามนะครับ ในชุดนี้จะอนาคตไว้รองรับงานเวทีนะครับ ชุดนี้ถ้ามีเวทีก็เจ๋งเลยนะครับ เริ่มต้นจากมิกเซอร์แล้วกันนะครับ ที่เราให้มาสองแสนกว่าบาทมีอะไรบ้างมาดูกัน ออโต้หนึ่งหกศูนย์สี่นะครับ นะออโต้ไลท์หนึ่งหกศูนย์สี่ แล้วก็มี rack ใส่ mix ให้เรียบร้อยนะครับ มีฝาปิดนะครับ กันฝุ่น อันนี้แป๊บเดียวฝุ่นเกาะละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยทำความสะอาด เป็นของ Compact นะครับ Made in Thailand นะ Compact ถัดมาก็เป็นปลั๊กไฟ หลายคนเข้าใจผิดนะครับ บอกว่ายังไม่ทันได้เปิดสวิตช์อะไรก็มีตัวนี้ขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับจะติดตอนที่เสียบปลั๊กเลยนะครับ วัดโวลต์นะครับ วัดแรงดัน มีสิบช่องนะครับสามรูหน้าเสียบปลั๊กปุ๊บจะติดเลยนะ แต่เจ็ดรูหลังอาจจะต้อง on breaker ก่อนถึงจะติดเลย เออถึงจะติดนะครับ ปลั๊กไฟหนึ่งตัวพร้อม rack นะครับ ไมค์ลอยตองแปดหนึ่งตัวนะครับ ต่อไปก็เป็น ตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับ เป็นคอร์สดิจิตอลนะครับ หรือว่าบางท่านก็จะเรียกว่า ดี เอส พี นะครับ Digital Signal Processor นะครับ Marani ดี พี เอ สองศูนย์ พี ตัวนี้เป็นของอิตาลีแท้นะครับ ไม่ใช่เป็นของที่หิ้วมาเองนะครับ ทางเราจะเรา ซื้อผ่าน Marani Thailand นะครับ ตัวนี้เป็นของแท้ รุ่นใหม่จะมี Silent Tune นะครับ ถ้าลูกค้าจูนเป็นจูนเองได้ก็จูนเลยนะครับ ถ้าจูนไม่ได้เดี๋ยวผมจูนมาให้แล้วกัน นะครับ แต่นี้ผมจะจูนให้เข้ากับตู้ที่เราส่งมานะครับ จูนเข้าตู้นู้นเห็นปะซูมได้ปะกล้อง
ไม่ได้ครับ
นะครับ ลูกค้าอาจเอาไปใช้กับตู้สูตรอื่นอาจจะเสียงไม่เหมือนตัวนี้นะครับ แล้วก็ลิ้นชักไมค์ นะจริงๆแล้วในรายการไม่มีอันนี้เรายัดเยียดให้ลูกค้านะครับ <laughs> เรายัดเยียดให้เพราะว่า rack มันใหญ่นะครับก็เอาตัวนี้ใส่ไปแล้วกัน ช่องที่เหลือก็ใส่มิกเซอร์ดิจิตอลได้นะครับอนาคตเล่นงานเวทีต้องใช้ดิจิตอลนะครับ ขุมกำลัง จะมีสอง rack นะครับขุมกำลังมีสอง rack rack แรกจะประกอบไปด้วย เอ็น เอส หนึ่งพัน นะครับตัวนี้ให้เป็นแท่น เอช ไอ เลยนะครับเพราะว่าแท่น เอช ไอ สวยงามนะครับเวลาส่งงานก็จะสวยนะครับลูกค้าที่มีงบจำกัดก็เป็นธรรมดาก็ได้นะครับก็จะต่างกัน หนึ่งพัน บาทถ้า เอช ไอ ก็จะแพงกว่า หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน หนึ่งตัวขับเสียงกลางข้างละสองนะครับ channel ละสองดอก นะครับ แล้วก็ สามพัน เอาขับเบสข้างละสองนะครับ ข้างละสอง ขับเบสข้างละสองนะครับ มีอยู่สอง rack นะครับเหมือนกันนะครับ หนึ่งพัน กับ สามพัน เหมือนกันนะครับมี rack มีฝาปิดหน้าหลัง มีโต๊ะ หนึ่งชุดขาสแตนเลสพับได้นะครับขาสแตนเลสพับได้ มาอย่างนี้ มีหม้อเพิ่มไฟของเจริญสุขหม้อแปลงไฟนะครับตัวนี้เราไม่มีขายนะครับแต่เราหาให้นะครับ ของเจริญสุขถ้าท่านไหนอยากได้ก็ติดต่อที่เจริญสุขหม้อแปลงไฟไปเลย สุดยอดรุ่นนี้ใช้ดี เป็นหนึ่งในประเทศไทยเลยตัวนี้ แล้วก็ให้สายเบอร์สี่ที่ต่อเข้า มิเตอร์ไฟสี่สายเบอร์สี่ กี่เมตรวะสามสิบเมตร สายลำโพงก็สามสิบเมตร ดูข้างหลังก่อน มีหลายคนบอกว่าไม่เคยถ่ายข้างหลังให้ดูเลยนะห่วงอะไร ข้างหลังนะครับ การใช้งานแท่นของ เอ็น เอส Music นะครับ Driver Rack เอาสัญญาณเข้ามาหนึ่งเส้นนะครับถ้าอยากให้ดังสองข้างก็กดปุ่มนะครับกดปุ่มเสียงก็จะดังสองข้างแล้วนะครับ สัญญาณ low ก็เหมือนกันเสียบเข้าไปกดปุ่มเสียงก็จะมาสองข้างนะครับ สอง rack ก็เหมือนกันนะครับ บางคนไม่เข้าใจนะครับสั่งสายจ้ำจะจ้ำจากข้างนี้มาข้างนี้ไม่ต้องจ้ำนะครับกดปุ่มก็ไปแล้วนะครับสัญญาณ นะครับหลายท่านไม่เข้าใจนะครับ ไม่ต้องจ้ำสายไปนะครับก็คือกดปุ่มเป็น parallel นะครับ โอเคเรามาดู ตู้ลำโพง ในชุดนี้นะครับ ตู้กลาง ข้างละสี่ใบนะครับ เป็นสลักลูกปืนนะครับ สามารถปรับโค้งได้นะครับถ้าลูกค้ามีนั่งร้านก็กลับด้านแขวนนั่งร้านสามชั้นได้นะครับตัวนี้ต่อกันหกตู้แปดตู้ต่อได้หมดนะครับเป็นสลักลูกปืนนะครับ เอานี้ดีกว่านี่ นะครับ สลักลูกปืนนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัวรับน้ำหนักนะครับ ลูกค้าบางท่านไม่เข้าใจนะครับ สลิงเส้นแค่นี้จะรับน้ำหนักได้ไง ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นตัวกันกันสลักหายเฉยๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน ข้างในใส่ดอก กิฟหนึ่งสองห้าศูนย์แหลมเป็น driver ใส่ปากเก้าคูณเก้านะครับ แหลมเป็น driver เป็นสี่สี่ศูนย์นะครับ ก็มีหูจับเหมือนเดิมนะครับ ข้างหลังเป็น speakon หลบฝน มีเฟรมให้กับด้านแขวน ตู้เบสก็จะเป็นไม้อัด ไม้อัดตัวนี้กันเป็นไม้อัดที่สามารถโดนน้ำได้นะครับ ไม่บวมนะครับ มีขอบเหล็ก แล้วก็ตะแกรงปั๊ม มีฟิลเตอร์หน้าตู้ให้นะครับ เป็นตู้แผ่นดินไหวนะครับ ข้างในใส่ดอก เอ็น เอส หนึ่งแปดศูนย์สอง ตู้แผ่นดินไหวพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานใส่ดอก เอ็น เอส หนึ่งแปดศูนย์สอง ใบละ เจ็ดพันสามร้อย นะครับ ตู้เสียงกลางใบละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือสเปคกลางนะครับ แล้วก็สเปคแพงกว่านี้ก็ใบละ เก้าพัน เก้าพันสองร้อย นะครับ แต่ตัวนี้ใบละเก้าใบละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ใส่ดอกกิฟมาดูข้างหลัง ดูข้างก่อนไปหลังนะ ข้างก็จะเป็นนี่นะครับ หูเหล็กนะครับ นี่เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับตัวนี้ เฟรมแขวน ข้างหลังก็จะเป็น speakon แบบหลบฝนนะครับ อันนี้ก็ยังไม่หลบฝนนะ เพราะว่าเราไม่ได้แขวนนะครับ ก็รับฝนไปเต็มๆเลยแล้วกัน <laughs> นะครับ ก็เป็นหลบฝนเนี่ย นี่ก็หลบฝนนะครับ เป็น speakon หลบฝนนะครับ อันนี้เล่นที่สี่โอห์มนะครับ เสียงพุ่งไกลนะครับ ลูกค้าโทรไปหาเพื่อนหมู่บ้านตรงข้ามหมู่บ้านอื่นแล้วเขาบอกว่าได้ยินได้ยินชัดเจนเลยนะครับ ดังไกลข้ามหมู่บ้านเลยนี่ speakon หลบฝนนะครับ ตู้แผ่นดินไหวนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สลักปรับโค้งได้นะครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเมื่อกี้ฟ้าครึมในรีบรีบถ่าย พอออกมาถ่ายปุ๊บแดดออกซะงั้น โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณมากสำหรับการเข้ามาติดตามรับชม มาดูงี้ มายืนจบคลิปหน้าตู้ ขอบคุณมากสำหรับการเข้ามาติดตามรับชม ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วครับ เดี๋ยวกลับกรุงเทพไม่ทันครับ เดี๋ยวติดเคอร์ฟิวนะครับ เพราะว่าทีมงานตากล้องก็ต้องทำงานพรุ่งนี้ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากสำหรับการเข้ามาติดตามรับชม งบชุดนี้ก็ สองแสนสามหมื่นโดยประมาณนะครับ ผมจำไม่ได้ละ ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณมากสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมสำหรับท่านไหนที่ต้องสนใจชุดเครื่องเสียงนะครับ มีงบแสนสองแสนเราก็จัดได้ มีงบห้าหมื่นหกหมื่นเราก็จัดได้นะครับ ก็ตามงบนะครับ หรือว่าจะเอาแปดคูณแปดแต่ลดสเปคดอกใส่ดอกนาโนวาหรือว่าใส่ดอกอบอ้อมอะไรเงี้ย มันก็ราคาก็จะลดลงไปอีก แต่ให้เราแนะนำเราจะแนะนำให้ใส่ดอกของผมนะครับ มันจะได้เบสที่ลูกกระแทกกระแทกเยอะนะครับ ว่าดอกเราให้โรงงานที่มี โอ เอ็ม ผลิตให้เป็นโรงงานแบรนด์ดังในประเทศไทยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรด้านล่างวิดีโอนะครับ เวลาทำการ สิบโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ โทรมา สองทุ่ม สามทุ่ม ถ้าไม่รับอย่าโกรธกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เวลาทำการเนาะ บางท่านโทรมาตอนห้าทุ่ม แล้วก็บอกว่าโทรมาสี่สายไม่มีใครรับเลยอย่างเงี้ย โทรมาห้าทุ่มก็คงจะไม่มีใครรับหรอกมั้งครับเนาะ ใช่ไหมครับตากล้อง เออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็โทรมาเวลาทำการแล้วกันนะครับ แล้วก็ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ผัวมาวันนี้ จังแม่นขอถือเพลงเนาะ คือจังบาปที่สร้างสูบยา เข้ามา ย้ำใจ ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล ย้อนลูกชายคนนี้ ให้ยากน้ำอยู่บ่เว้น ใหญ่บ่เป็น จักที เห็นลูกที่บ้านเพิ่นดีแต่ลูกแม่ตี บ่เข้าทาง เป็นลูกผู้ชายแท้ๆเหตุให้แม่ต้องเสียน้ำตา เมื่อสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่ บากคำหาที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแลบักโตปัญหา คนเดิมสิเป็นคนดีแล้วได้แม่สิตั้งใจลบเหตุที่กลบบาดแผลสิบ่ให้แม่ เสียใจ น้ำนมแม่เลี้ยงมาพาใหญ่ ลูกตอบแทนด้วยน้ำตา เฮ็ดให้แม่ต้องนำแก้ปัญหา ที่ลูกชายก็ไว้ ลูกที่บ้านหาเงินให้แม่ แต่ลูกหา แต่เรื่องให้ใหญ่จนมาเรียกคนบ่ได้ ยังท้อกำกา ถามสื่อเลยบ่ ผลงานเพลงช้าๆซึ้งๆครับ พิเศษสำหรับลูกผู้ชายทุกๆท่านด้วยกันแล้วกัน